โอเคครับก็กล่าวสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม RoV นะครับ วันนี้มี skin ใหม่เข้ามานะก็เข้ามาได้ประมาณ2วันแล้วแหละเป็น skin ของ Veres นะครับก็สุ่มไปแล้วนะก็ครั้งแรกก็ใช้ไปทั้งหมด5คูปองมั้งใช่ไหมนี่ไงศูนย์ใบ5คูปองครับแล้วก็ 2-3 ครั้ง29คูปอง ก็ได้เลยนะ skin นี้ก็ใครที่อยากมาลองเสี่ยงดวงก็มาเสี่ยงกันได้นะครับก็ได้มาจับจอง skin แล้วก็เติมมาเยอะเลยเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่ามันได้รวดเร็วดีโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นในโหมด rank เลยนะครับโอเคเราเข้ามาแล้วโอ้โห ผมไม่ได้ได้ยังไงเนี่ย ขอได้ไหมหรือว่าผมต้องไป roam หรือเปล่าเวลาเราก็ไม่ค่อยจะได้จับเลยนะโอเคผมว่าผมต้องไป roam แล้วว่ะทุกคน ไปเป็นฮีโร่ที่เราไม่ค่อยได้จับเลยครับ Veres แต่ว่าวันนี้เราจะต้องมาจับ Veres นะเพื่อมารีวิว skin นะครับโอเค ผมเอง เลือก โอเคสวยนะครับเลือกให้ผมมา ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับที่เราจะเอาไปนะเราเอา execute ไปด้วยนะเอาไปรัดทีมนะเนาะ มาโอเคเริ่มเกมมาแล้ว ดีอันนี้คือ line up ของทีมเรานะครับฝั่งนู้นก็จะมีเอลสุฟอร์เรนนะครับแล้วก็ทาชิคิกซี่ กิลเดอร์ เราก็จะมีนาคอสนะครับแล้วก็ซูก้า Veres ของเราลิเลน่าแล้วก็คาเฟนี่นะครับ มาดูว่าตอนนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่านะ นี่เราก็ไม่ค่อยจะได้จับเลยแต่ว่าเราต้องเอามาลงอ่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
บางที combo อาจจะไม่ค่อยจะได้นะ ก็ต้องหาลองเล่นดูฝึกเล่นดู
รูไปด้วยกัน
เอาไว้ไงเจ๊คิกซี่ ว่าไงเจ๊มานี่มานี่อุ้ย skill สวยอยู่แต่บนขอความช่วยเหลือ เจ็บหนักเลยด้านบน เราไม่เวล2เฉยเลย โอเคผ่านมา ดึงไหม ดึงไหม โอเคผ่านไปหนึ่งที เรียบร้อยเลยครับ เพื่อนเราไปแล้ว โอ้โห ไม่มา skill ช้าจังวะเนี่ย combo เอลสุกิลเดอร์เฮ้ยเมตรงกลางเราก็โดน เรียบร้อย แต่ก็ได้คืนมาอยู่ ปั่นหนึ่งทีขอปั่นหนึ่งที อย่าให้ได้ติเด้อ
ถูกโจมตี
กิลเดอร์แรงยังวะ บวกได้นะเพื่อนเพื่อนมาเติมแล้ว ผมโดนอะไรวะเนี่ยโดนล็อกเหรอ เฟิร์สบัต โอ้โห โอ้โห มันต้องแบบนี้ เดี๋ยวขอดู skill การปั่นหน่อย ผมไม่ได้ชมการปั่นเลย ออกอะไรวะเนี่ยออกไปของกันนี่อีก <laughs> ขอได้ไหมเอาเพื่อนเอาไปแล้ว เฮ้ยเราเพิ่มเลือดก็ได้วะ ช่วยกันตีหน่อย ผมว่าน่าจะได้อยู่นะป้อมนี้ สวยได้อยู่ได้อยู่ คลิกซี่เข้าข้างหลัง พันโอ้ยผ่านไม่ทัน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ไม่ได้ นาคอสว่าไงเก็บ สวย แล้วก็ออกไม่ได้ คอมโบไปหมดแล้ว ได้ไหม ไม่น่ารอด เฮ้ยรอดอยู่ว่ะเฮ้ยไอ้นี้เอามันไอ้นี้เอามัน เอามันขอหนึ่งทีขอขบวน ขอลำหนึ่งขบวนท่า เฮ้ยมันไปโดนได้ไงวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่โดนได้ไงอ่ะ หนึ่งขบวนท่าใส่ แล้วก็ดึงมาเรียบร้อย สวยงาม ว่าไงกิลเดอร์อยากจะเอาใช่ไหม วิกิลเดอร์กิลเดอร์ ขอสักทีขอสักป้าบขอสักป้าบ รอดไปได้ เห็นหน้าใส่หมดอะตอนเนี้ย ไปไหนจ้าน้องไปไหนจ้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน เลือดไม่พอ กลับ <laughs> เติมเลือดก่อน ขอเลือดนิดเชีย โอเคได้เลือดมาแล้ว อุ้ย อุ้ยแบบนี้จังหวะนี้สวยจังหวะนี้สวย ขอพันขอพันอุ้ย ผมไม่เห็นอ่ะ โอ้ เลเลน่า เลเลน่าทำไรอ่ะ เฮ้ยตรงกลางก็โดนตายนะครับ หรือว่าออกเคียว เรียบร้อยตัวระเบิดตัวระเบิด พันพัน พัน พันแบบนี้มันต้องพันโอ้ยดูความแรงของสกิน ปกติเล่น Veres ไม่โหดขนาดนี้แล้วเนี่ยนี่คิกซี่มันมาแน่นอน คิกซี่คิกซี่หายไปไหนมา อ๋อมันอ้อมอ้อมอ้อมไกลแล้วเนี่ย ทีนี้รอดักรอดัก จ้วงจ้วงก็ให้จ้วงจ้วงเลย <laughs> วู้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไอสุ ไอสุวิ่งตามผม ไอสุวิ่งตามผม โอเค เราออกเป็นของแท้งดีไหมถ้าออกเป็นของแท้งเราจะยืนนานกว่านี้นะครับเดี๋ยวออกเป็นของแท้งดีกว่า ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยโอ้ยติดเคียวติดเคียวโอ้ไปเร็วไปเร็วถ้าเมื่อกี้เราไม่ออกเคียวก่อนเราแตกแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้มานี่ดิ ขอพัน อันตีนี้ก่อน เข้ามาหรอเข้ามาหรอเข้ามาหรอเราเรียบร้อย โอ้ยตายว่ะ โอ้ย มีแท็บอยู่ตรงนี้ วู้ เขาไม่โดนได้ไงวะ นาคอสเราโอ้โหส่ง5เลยเหรอนาคอส โอ้พระเจ้าการเวทมาครับ คาเฟนี่โอ้ยคาเฟนี่ไหวอยู่ มา ยิงพลาดบ้างก็ได้ ขี้เกียจกลับไปเติมเลือดเพราะเลือดเราไม่พอไฟว่ะทุกคนวินาคอส สวยแล้วครับแบบนี้ กิลเดอร์ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย skill ไม่โดน skill ไม่โดนไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย ไปแล้ว เอ๊ะมันกลัวมันกลัวมันกลัวแล้ว ไอ้เจ้าคลิปตีมันโดนคลิปตี มันมาเจออะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจอทาชิอุตส่าห์ดีคิกซี่โฟเรนเขาดักด้านล่างผมไปไม่ได้ เรียบร้อยครับ2-7โอ้แพนด้าถึงกับแจกกล้วยเลยทีเดียวจังหวะนี้เราต้องการบ้านก่อนนะ สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วว่ะทุกคน โอเคให้เอลสูมาเล่น skill ไปก่อนเฮ้ยเพื่อนบวกดิ พันโอเคได้ฟีของกิลเดอร์มาถือว่าดี เว้ยไอเอลสูมึงล็อกเป้าหรือเปล่าวะเนี่ยจังหวะนี้ผมต้องเปิดคลิก เอลต้องเปิดคิกซี่แล้วว่ะ สวย มันดักอยู่ดักสเลเยอร์กันหมดเลยเพื่อน จังหวะนี้ก็สวยอยู่เอาแบบ ถ้วยตัวเองดีกว่าครับผมว่าดาวไม่ได้ รางวัลส่วนตัวดีกว่า รางวัลส่วนตัวดีกว่า อุ้ยเก็บ5ว้าว สวยเลยครับแบบนี้ รางวัลส่วนตัว แบบนี้ รางวัลส่วนตัวต้องมาแล้ว MVP ไงน้อง ไม่มี damage แล้วเว้ย เขียนต้องนาน โอ้โหขนาดผมมีกันเวทในโคตรเล็กเลยด้านบนโดนไล่มามีใครไปช่วยไหมโอเคมีคนมาช่วยเลยครับอเวนเจอร์รวมตัว อุ้ยเราโคตรแรงอยู่นะโดดไปหนึ่งทีพอเล่นเกือบตายไอตัวม่วงเนี่ยมันทำไมเคลียร์ช้าอย่างวะเนี่ย
Thanks for your stunning performance.
เดี๋ยวเจอคิกซี่ก็พอ พูดไม่ทันขัดคำพูดไม่ทันขัดคำมานี่มา มานี่มา พูดไม่ทันขัดคำอันนี้มันเล่นดักด้วยว่า เฮ้ยถอยก่อน <laughs> เดี๋ยวพอเร็วจะเข้าพุ่มอันได้จับไปหนึ่งสเต็ปไป ซิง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  เคียว มันมีตัดเลือดลำฟรีเลย โดดลำไปหนึ่งทีลำไปสองที นาคอสผมเท่าไหร่เนี่ย38เลเลน่า38เฮ้ย36 36โอ้ไม่ได้แล้วว่ะทุกคน เราน่าจะ กันไม่ไหวในการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ น่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่า กันไม่น่าไหวอ่ะ ผมขอโอ้โหเรียบร้อย กันไม่ไหว โถ่เอ้ย เฮ้ยแต่ว่าเราก็ได้ MVP แล้วผมบอกแล้วเราต้องเอารางวัลส่วนตัว รางวัลแบบ รางวัลดาวไม่เอาละไม่หวัง <laughs> ต้องหวังรางวัลส่วนตัว โอเคผมได้ MVP แต่ว่าเป็น MVP แพ้นะ โถ่เอ้ยนาคอสผมล่อไป9ตัว เลเลน่าไปเท่าไหร่เนี่ย เลเลน่า7ตัวครับแต่ขอดู damage หน่อย โอ้14นาคอสผม damage น้อย <laughs> น้อยจะจัดเลย damage แค่ 14% เอง โถ่เอ้ย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ